สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม ni no kuni Cross World นะฮะวันนี้ก็จะพามาทำ quest ลับกันนะครับเป็น quest อ่าใหม่นะครับที่เป็นกิจกรรมใหม่นะที่เป็นอ่าชั้นที่สองนะอยู่เป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะสำหรับใครนะครับที่ผ่านในส่วนของอ่าชั้นแรกชั้นแรกมาแล้วนะครับก็มาดูกันนะก็กดมาที่กิจกรรมนะก็เป็นกิจกรรมคู่มือ episode ปีศาจโบราณนะครับผม ก็จะเป็นชั้นที่สองนะก็จะมีกิจกรรมด้วยกันหลายอันนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่ผ่านนะก็มีส่วนของอันแรกครับ รับนะครับโทเค็นสมาคมวิจัยสนธยาแปดร้อยอันอันนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าหาได้จากไหนนะก็มีจากการอ่าไปฟาร์มนะครับ Chaos ไปตีมอนใน field ก็จะมี drop เหรียญมาหรือทำกิจกรรมหรือทำ quest ต่างๆมันก็จะได้มานะสะสมไปครบแปดร้อยแล้วกันก็จะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นนะครับ เคลียร์ปีศาจแห่งสนธยาทั่วไปสามครั้งถามว่าเคลียร์ปีศาจนะครับ อ่าแห่งสนธยาทั่วไปสามครั้งคืออะไรครับมันก็คือที่เราไปลงดันนะครับดันใหม่นะที่เป็นดัน episode นะครับที่เป็นปีศาจโบราณที่เป็นยักษ์เขียวๆนะฮะก็ไปลงกันได้นะแบบทั่วไปสามครั้งด้วยกันนะครับก็คือใช้ตั๋วสามครั้งนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราลงแบบไม่ใช้ตั๋วเนี่ยมันจะไม่ถูกนับนะฮะแล้วก็จะไม่ได้ของด้วยแต่ถ้าเกิดว่าลงแบบมีตั๋วเนี่ยสามครั้งสามใบเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมนะฮะกิจกรรมนะครับการรุกรานของปีศาจโบราณเนี่ยอันเนี้ยหลายคนติดแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเฉพาะเวลานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะฮะอ่ะเราไปเริ่มกันที่เคลียร์ปีศาจแห่งสนธยากันก่อนแล้วกันนะฮะ เราสามารถกดไปทันทีได้เลยนะครับมันจะมีแค่บาง quest ที่สามารถกดไปได้นะ ถ้าเกิดว่าเราทำเคลียร์ปีศาจแห่งสนธยาเสร็จแล้วเนี่ยอีก quest นึงจะปลดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับตอนนี้ผมมีอยู่อ่าเขาเรียกว่ามีอยู่หนึ่งใบพอดีนะครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้าไปได้เลยนะฮะ ชั้นที่หนึ่งนี่แหละง่ายๆนะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งมันบอกว่าลงชั้นที่หนึ่งภายในห้านาทีก็จะปลดล็อก quest เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะ ก็หาคู่ก่อนนะครับ เมื่อเราจับคู่หาตี้เสร็จแล้วครับมันก็จะเข้ามาในดันนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับดันนี้ก็โจมตีปกตินะมันไม่มีลูกน้องลูกน้องอะไรนะเนี่ยเราเดินตรงไปเนี่ยมันก็จะเจอเลยนะครับเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมานะ อันนี้ทุกคนเล่นกันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่ได้อธิบายด้วยกันมาเข้าให้ดูนะ เนี่ยมันก็จะมี ตัวบอสออกมานะครับ เป็นปีศาจโบราณนะครับ ก็ผ่านไม่ยากนะครับชั้นที่หนึ่งมันง่ายมากมันไม่ได้เยอะไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็ trick ของการลงดันเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้คุณลงเสียบัตรครั้งที่หนึ่งก่อนนะ เพื่อเข้าชั้นแรกใช่ไหมฮะ แล้วพอชั้นที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยให้ทุกคนอ่ะเข้าโดยที่ไม่ใช้บัตรนะครับ ไม่ต้องสนใจของนะ แล้วพอเราถึงชั้นที่ห้าเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปซื้อตั๋วนะร้านค้านะ เพื่ออะไรเพื่อเอาตั๋วมาเปิดที่ชั้นห้าแทนนะครับ มันจะได้ของที่ดีกว่า ตอนนี้นะครับก็จะทำการ จัดการบอสได้แล้วนะครับ ก็จะได้ของรางวัลมานะครับในการเข้าครั้งแรกนะ เพราะว่าผมใช้บัตรนะครับ โอเคทำ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะโอเค พอเราทำ quest นี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะปลดล็อก อ่า quest กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ จะปลดหนึ่งอันเลยนะครับ เงื่อนไขมันก็คือลงดันนะครับ ชั้นที่หนึ่งภายในห้านาทีนะครับ ให้จบ หลังจากนั้นครับให้กดทางขวามือนะฮะ มันจะมีไอคอนพิเศษอยู่จะเป็นรูปแกะนะฮะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมตามเวลานะครับ มันจะมาตอนช่วงหกโมงครึ่งนะของทุกวันนะ มันจะมีเวลาให้เราทำประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแหละ ให้เราไปตามหาเจ้าแกะนะครับ ที่มีสัญลักษณ์เตะนะฮะ ถ้าเกิดแกะทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์จับอุ้มใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็นแกะที่เป็นรูปเตะนะ พอเรา สำรวจแกะที่มีรูปเตะเสร็จนะครับผม มันก็จะปรากฏตัว monster ออกมาให้เราสู้นะ นี่ครับ อ่ะ มันก็จะนับถอยหลัง มันจะสู้อย่างเงี้ยด้วยกันห้า wave นะครับ หลายคน quest เนี่ยติดแน่นอนนะครับ นี่ครับ อันนี้ติดแน่นอนหลายคนอ่ะ เนี่ยเราก็เดินหานะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายคนติด quest นี้นะครับ เพราะไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ quest ที่เหลือมันไม่ได้ยากนะ มี quest เนี่ยมันจะ อ่า ไม่มีไกด์ให้เลย มันเป็น quest ลับนั่นเองนะครับ เนี่ยเราก็ต้องมาเดินหานะครับ แกะที่มัน อ่า มีสัญลักษณ์รูปเท้าอะครับ ที่มันเตะครับ พอเราเตะเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะกลายร่างเป็น monster นะครับ ให้เราสู้อีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็จะผ่าน quest แล้ว เราแค่เตะแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ แต่ประเด็นคือเราก็ต้องไปแย่งเตะกับคนอื่นเขา มันก็จะหายากนิดนึงนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ รูปเท้า เนี่ยสำรวจแล้วก็จัดการไปเลยนะครับ มันก็จะมี monster ออกมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ยแค่ครั้งเดียวก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ เมื่อผ่านด่านก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ก็สำเร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็มากดรับของที่กิจกรรมได้เลยนะ สุดท้ายแล้วครับ มันก็จะเหลือแต่ quest ที่เราให้หาเหรียญอ่ะ ให้ครบแปดร้อยเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นของที่สองแล้วนะครับผม ทุกคนน่าจะทำกันได้หมดแล้วนะครับ โอเค เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ผมจะเหลือแค่อันบนเนาะ อ่ะโอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ